พี่เปิดสลิปหน่อยผมโอนให้แม่งแปดแสนกว่าแม่งบอกโอนโอนห้าแสนห้าไอ้เหี้ย ไอ้เย็ดแม่เนี่ยโอนไปสามแสน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าแล้วพี่เปิดสลิปวันที่มัดจำมันไปหน่อยดิพี่ เฮียมึงรับงานผัวเมียมึงเย็ดแม่มึงไปแดกกันยังไงกูไม่รู้ มึงคิดค่ารถกูห้าหมื่นคนเยอะเกินสองพันเดี๋ยวแม่งคิดอีกแสนหนึ่งไอ้เฮียกูเป็นผู้จัดอ่ะกูก็ต้องยอมแม่งมันจนวินาทีสุดท้าย นี่ก่อนวันเนี้ยไอ้คนที่มันด่าผมว่าว่าเข้างานไม่ได้ถูกไหม ก็แม่งไม่ให้เข้าแม่งจะเรียกผมอีกแสนอีกห้าหมื่นอีกสามหมื่น ผมไม่ยอมมันเพราะว่าผมอะจัดกับมันมาห้ารอบตอนเนี้ยผมหมดความอดทนแล้วครับ มันมันเขาไม่ได้ไว้หน้าผมแต่ผมไม่รู้แม่งคุยกับเมียมันยังไงแต่ว่าเรื่องเป็นมาทั้งหมดอะ ผมอะเต็มที่ที่สุดเลยครับให้แม่งฟ้องเลยนี่ของเนี่ยแม่งก็เอากลับไม่ได้นะไออิวเนี่ยของไออิวอะ ของแม่งอยู่กับผมเนี่ยล้านกว่า แต่ว่าถ้ามันจะกลับมาทั้งหมดอะผมจะให้ทุกคนมารับผิดชอบทุกคนที่อยู่ในงานรวมรวมแม้กระทั่งเวทีแม่ค้าทุกคนกาดรั้วผมจ้างมาทุกอย่างแม่งมีราคา แต่ผมไม่ให้ของมันกลับ ก็ งาน ให้มันเล่นตั้งแต่แม่งด่ากูเลยเว้ยแต่กูเห็นใจพวกมึงไง เงินน่ะกูไม่ได้อยากได้เลยเฮียแม่งแต่มันเจ็บใจอ่ะกูลูกผู้ชายอ่ะแต่กูว่าต้องเก็บไว้ในใจตะกี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้อ่ะยันแม่กูอยากจะสอยหน้ามันด้วยซ้ำแต่กูก็ไม่อยากทำให้ที่นี่แม่งเดือดร้อนไง เดี๋ยวถ้าทุกคนจะต่อยผมจะให้ดีเจเปิดนะครับแต่ว่า ผมมาขอโทษทุกคนด้วยนะครับแล้วผมมาครั้งแรกก็ทำให้ผิดหวังเลยครับขอโทษครับ